พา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 
ปะปะปะพามพาม
วันนี้ทำอะไรพี่
วันนี้เราจะมีรายการเป็นรายการถ่ายรูป อืม
อืม
อืมอืม
อืม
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 อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเอ่อเคียวโกะฟุคุดะ
เดี๋ยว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 อ่า
เป็นน้อง เป็นน้องคนใหม่ที่เข้ามาทำงานกับเราตอนนี้
อ่า
แล้วก็มาไม่กี่วันโดนพี่ลิกแกล้งร้องไห้เลย
อืม
ขี้แกล้งว่ะเราอ่ะ
เด็กเดี๋ยวนี้แม่งเปราะบาง
เด็กฝึกงานอยากเข้าอยากมาอยู่ gogogoal เตรียมตัวร้องไห้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูง เตรียมตัวเตรียมตัว
เปราะบางเหลือเกิน มาคือแต่ที่ผ่านมาเรามีรายการถ่ายรูปถูกป่ะ
อืม
และไอ้การถ่ายรูปเราเนี่ยก็ถ่ายบางทีแบบไปพูดเรื่องแอปไปพูดเรื่องการใช้กล้องอะไรเงี้ยแล้วก็ไปทำรายการที่แบบไปถ่ายรูปแล้วก็มาประกอบเพลง แล้วก็เลิกทำอีกแล้วก็หายไปเลยเว้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ลงตัวนะทำไปแล้วก็ดูน่าเบื่อว่ะมันรู้สึกแบบมันยังไม่ใช่ถูกทางสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยทีนี้เราก็เลยใช้วิธีการคือเราจะเอากล้องฟิล์มเนี่ยมาถ่าย set community แต่ก่อนอ่ะแบรนด์ดังๆอ่ะหลายแบรนด์อ่ะเขาก็มีการ snap street แบบแบบฟิล์มอ่ะแล้วก็เอามารูปมาใช้ใน ไอ จี แต่เขาไม่ได้ขายสินค้านะ
อ่า
เขาให้ดูแค่ไว้ว่าเฮ้ยนี่ community เขาเป็นแบบนี้
อืม
การแต่งตัว total look เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ใช้ฟิล์มถ่ายกัน
อืม อ่า
กูก็ตั้งคำถามว่าทำไมเขาใช้ฟิล์มถ่ายพวกนี้วะ
ซึ่งพี่ได้คำตอบว่า
ไม่ได้คำตอบ
อ่า
ก็สนุกแหละแล้วมันก็สวยกว่า
อ่า
คือดิจิตอลอ่ะอย่างที่เราเข้าใจกันก็คือมันไม่ได้เป็น grain อ่ะมันเป็นพิกเซลที่เป็นเนื้อเนื้อ grain คนละแบบกับเนื้อ grain ที่เกิดจากฟิล์มถูกป่ะเราก็เลยชอบฟิล์มกว่าดิจิตอลในการทำแบบ
อืม
mood ที่ไม่ต้องมา process ใส่ไรเรื่อง Lightroom อะไรอย่างนี้ ทีนี้วิธีการก็คือการเอารูปพวกนี้ถ่ายเป็น commu เพื่อขึ้นเว็บไซต์หรือทำ cover page ต่างๆ หรือทำ banner ทำ print ad อะไรเงี้ย
อืม
มันก็แค่ใส่เสร็จปุ๊บวางฟอนต์เลย
อืม
แต่ถ้าเป็นดิจิตอลแม่งต้องโยนเข้า process ทำสีทำอะไรต่ออะไรแม่งหลายเรื่อง
จูจูจูเงียบเงียบ
เงียบเงียบดีเออถ่ายรายการหมูหมูสัตว์
อืม มาหมด feel เลย
อ่าหมายคือมีคำถามหลายรอบแล้วแต่ไม่ถามสักทีทำไมพี่ถึงใช้กล้องฟิล์มเป็นกล้องไฟฟ้าทั้งที่ปกติมันมี
อืม
manual ชักฟิล์มขึ้นมาอ่า
อ๋อ ในยุคหนึ่งมันคือกล้องกล้องโปรอ่ะ มันโปรไง มันช่วยมึงในสิ่งที่มึงไม่สามารถทำกับกล้องอนาล็อกได้ เช่น
อ่า
ช่วยมึงโฟกัส
อืม
กรณีตาไม่ดีตามึงล้าการถ่ายมานานใช่ไหม
ซึ่งพี่ยังตาดีอยู่
มันก็ ไม่ดี พอกดครึ่งหนึ่งมันก็ล็อกโฟกัสให้มึง แล้วตัวนี้มันเป็น
อ่า
eye contact คือมึงตามึงเหล่ซ้ายแม่งก็ไปซ้าย ตาเหล่ขวามันก็ไปขวาโฟกัส
อ่า เป็น eye contact
แล้วเกิดมึงไปเหล่สองข้างอ่ะ
ถ้าตาเหล่ไงนะ
อ่า
เนี่ย
มึงเอาตาสองตาเข้าไปใน viewfinder ได้เหรอนี่ยิบห่าแล้วกล้อง เอ็ม หก ถามมาซื้อไม่ใช่เพราะแบรนด์เพราะเฮียอะไรเลย
เพราะ
ซื้อเพราะมีคนเอามามาขาย
อ่า
แค่นี้ <laughs> แล้วทำไมพี่ถึงตัดสินใจซื้อมันล่ะ
มันถูกการันตีบางอย่างว่ามันดีจริงอ่ะ
อ่า
อ่า จากฟังก์ชันมัน material มันอัตลักษณ์ดีไซน์มันหลาย ๆ อย่างคือมันคุ้มค่ากับราคา จนวันดีคืนดีอ่ะทุกวันเนี้ยราคามันวิ่งไปที่แบบเจ็ดแปดหมื่นที่มันขึ้นสูงอ่ะเพราะคำว่า Leica นี่แหละ แต่มันมี repro เว้ย repro ก็คือเป็นมือหนึ่งกล้องฟิล์ม
อ่า
Leica ทำออกมาตัวเป็นแสนเลย
มีโปร
อย่าซื้อเลยเหี้ยเปลืองไอ้สัส
เอา
ขโมยเอาก็ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ ไปเวโจรซะแล้ว
เออ
อ่ะนั่นแหละทีแต่ทีเนี้ยที่พกไว้สองตัวคือกรณีที่เรารู้สึกอยากได้แคบเลย
อ่ะ
เราก็ถ่ายได้ทันทีอยากได้กว้างก็ถ่ายทันทีโดยที่ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเลนส์
อืม อืม อืม
ในการที่ถ่าย moment เดียวเช่นแบบเวลานางแบบมันยืน act อยู่อะ
อืม
แล้วรู้สึกว่าเฮียอยากได้กว้างว่ะก็หยิบตัวนี้มาถ่าย
อ่า อ่า
เอออะไรเงี้ยทีนี้แบบมึงต้องมานั่งเปลี่ยนเลนส์แล้วนางแบบมันเกาะรั้วอยู่เงี้ย
อ่ะ
ต้องลองเปิดเปลี่ยนเลนส์มันต้องเสียเวลาไงทำนองนั้น
อ่ะพูดถึงตัวนี้บ้าง
สปอนเซอร์เขาให้มารีวิว
อืม
คือเขาให้มาบอกว่าให้ลองใช้กล้องตัวนี้ดูหน่อยว่าภาพที่ได้ออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย กูก็เลยรู้สึกว่าเอาตัวนี้มาถ่ายด้วย
อืม
มันก็คือเป็นกล้องเนี่ยใช้ฟิล์ม Instax Mini เนี่ยใส่เข้าไป
อืม อืม
แล้วก็ถ่ายเป็นเป็นโพลารอยด์ที่ถ่ายเสร็จแล้วก็ได้ภาพเลยแต่ว่ากล้องตัวนี้เป็นของ
อืม
Lomo ใช่ป่ะ มันคือ Lomo Instant Automat Glass
นี่
อืม ตัวนี้มีขายแล้ว Lomo มันเป็นแบรนด์ที่ซนมากๆใครๆก็รู้
อืม อืม
มันจะไปในเรื่องของแบบ ฟังก์ชันที่มันตอบสนองต่อคนเล่นกล้องฟิล์มจริงๆอ่ะ
อืม
นั่นอะ Lomo มันจะทำเสิร์ฟ
คือมีการทดลองเยอะ
ตลอดเวลาอย่างกล้องโพลารอยด์หลายๆรุ่นของมันก็คือมีอะแดปเตอร์เปลี่ยนเลนส์มี fisheye มี tele มีอะไรในกล้องตัวเดียวสามารถเลือกเลนส์ใช้ได้ มาครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่คฤหาสน์ของดรมัมนะครับ คุณมัมเนี่ยเขาเป็นนักร้องนำวงหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ อยากรู้ว่าเขาเป็นใครไปตามฟังเพลงหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งได้นะครับผมหรือวงดาวโจรนะครับมีสองวงนะที่พูดไม่ใช่อะไรครับเป็นสังกัดในค่ายของสามหกเรคคอร์ดของผมเองครับฝากสนับสนุนค่ายเพลงด้วยนะครับผมแบบนี้คือดนตรีที่เราผลิตออกมาเนี่ยจะมีความแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปนะครับฝาก support ครับอาจจะเกิดสิ่งดีๆและสิ่งใหม่ๆได้ในอนาคตนี้นะครับ
อืม
นะครับบอลพาไปดู location กันตอนนี้ถ่ายคอลเลกชันเสื้อเสื้อเนี่ยยังไม่เสร็จแต่ถ่าย mock up เพื่อเป็น mood ก่อนแล้วก็สกรีนแปะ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 กันเข้าไป
อืม
เพื่อให้เห็นอารมณ์ว่าภาพที่ได้อะกับเสื้อที่เราจะใส่เนี่ยที่สั่งผลิตอะจะเป็นยังไงใช่ป่ะ
อืม
แต่ถามว่าทำไมเราไม่ไม่เอาในแบบนางแบบ
อืม
ที่มันน่าสนใจมาถ่าย
พี่คิดว่าพวกหนูไม่ได้เป็น
นี่
ใช่
นี่ นี
แล้วเป็น่เฮียแต่งหน้าจัดขนาดนั้นไอ้สัตว์
แต่ว่า
เฮ้ยถ่ายรายการอยู่อ๋อ
มึงคุยอะไรกันอะ
คือมันคุยอะไรกัน
มาถ่ายแล้ว มาถ่ายแล้ว
เออมาหาได้
มาถ่ายแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันมีมันติดกับลูกกรงเว้ยเฮ้ย
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรทองสัตว์โลกเหรอ
แต่โลกน่ารัก
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วเฮ้ยมันติดจริงไอ้คิมไปเลย
เออพี่เห็นได้ไง
โหช่วยสัตว์โลก
แล้วเข้าไปยังไงของเราวะนั่นน่ะ
ตอนนี้ครับนี่คือวิธีการ ช่วยสัตว์ ของบุคคลผู้มีจิตใจเมตตาใจดี
ไอชิด
ไอ้
ชิด
ไอ้เชดเชด
ไปหากระเทียมมาดิ กระเทียมพริกสดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยอร่อยนกนกตัวเนี้ยเออ
ทอดแดกเหรอ ข้างนอกป้ามันติดข้างนอกป่ะพี่
ข้างในเนี่ยเฮ้ยมึงเดี๋ยวตีตีหัวแล้วก็แล้วก็ทอดเลย
เฮ้ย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 อ่ะได้ละได้ละได้ละ
แล้วน้องขึ้นได้มาต่อไปเลย
อ่าไปแล้วไปแล้ว
จริงๆนกพันธุ์เนี้ยมันคือนกกระแตแต้แวด
อ่ะทำไม
นกกระแตแต้แวดเนี่ยจริงๆความอร่อยของมันคือมันทอดกระเทียมเว้ยเราอะต้มน้ำทั้งขนเนี่ยมันก็เด็ดขนออกพอเด็ดขนออกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็สับ
ชิบหาย อ่า
เอาหัวออกก่อนเอาไส้ล้างให้ดีแล้วก็สับ สับเสร็จแล้วก็ทอดผัดกระเทียมผัดเผ็ดอะอร่อย
กินได้เลย อืม
ทำไมถึงเรียกว่านกพันธุ์กระแตแต้แวดรู้ป่ะ
อ่ะทำไม อ่า
นกน่ะถูกเรียกชื่อมาด้วยเหตุผลของเสียง
อ่า
อ่านกกระทุ่ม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 กระตุ้มกระตุ้มเงี้ยเอออ่ะจริงนกกระจิบกระจอกก็จะเป็น คนเขาตั้งชื่อนกอ่ะจากเสียงอืม
แล้วนกขุนทองอ่ะ
นกขุนทองมันพูดได้เพราะเขาเลยพูดว่านกขุนทองร้องฮู้
แล้วกระจอกเทศอ่ะ
นกกระจอกเทศก็คือที่ผ่านมามันเป็นนกกระจอกประเภทที่เรียกว่าชอบ ชอบในการสอนคนอื่น
อืม
มันเดินมา มึงรู้เปล่า ว่าจริงๆชีวิตคนเราเนี่ยนะใช้ชีวิตให้มันง่ายไม่ต้องใช้ชีวิตให้มันยาก
รู้เปล่า ยกรวย
อยู่อย่างเงี้ยนกกระจอก
ตอนเทศอยู่ไง
กล้องให้กูลืมกล้องมาไหนมาเนี่ย
อยู่นี่
อ๋ออันนี้ก็เรียกว่าการถ่ายแบบคู่กับ texture ใช่ไหมพี่
เปล่า
อ้าว
คือมันไม่ไม่รู้จะถ่ายกับอะไรอ่ะมันมันเราอยู่ตรงนี้ก็เลยถ่ายมั่งเงี้ย
อืม
แต่ปัญหามึงคอยดูนะสวยไม่สวยอ่ะมันโทษตากล้องไม่ได้แล้วเว้ย มึงดูพวกมันดิดูอ่ะโพสให้โพสให้ดูหน่อย
<laughs>
โอ้ย หนึ่งสอง
นะ มีอะไรมั้ง
สุด
พี่ว่ามันมันดูแบบไอ้นี่ไปหน่อยดูมันแบบเหมือนเราไปถ่ายรูปเล่นกันไปหน่อยฮะ
อ่า
แต่ถามว่าได้ใช้ก็คงจะได้ใช้แหละทีนี้ทีนี้อยากให้ลองแบบแต่ไม่อยากให้พิงว่ะกลัวเสื้อเปื้อน ให้อยู่ประมาณเนี่ยเป็นถ่ายแบบแค่เอาครึ่งตัวให้เห็นลายเสื้อหนึ่งสอง สอง
อ่า ย้ายไหมย้ายไหม
เออจอย
เวลาเราเวลาเราถ่ายรูปกับพวกนางแบบอ่ะมันจะมันจะง่ายเว้ยเพราะนางแบบเขาจะเจออะไรเขาจะแบบของเขาเองเลยที่อะไรเงี้ยแต่พอถ่ายพวกนี้เราต้องคอยบอกมันอ่ะแล้วหลังๆกูเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าทำงานหนักแม่งเริ่มมีความเครียดอ่ะบางทีเหนื่อยที่จะพูดเลยนะ
อ่า อ่าอ่า
อ่ะพูดจริงๆอ่ะมึงว่าป่ะอ่ะรู้นี่ดิสามคน ลองหาวิธี create ของตัวเองสามคนมา
เออ
ปาก
หนึ่งสองสาม
เข่าแตก
อีโบแม่งดูเป็นไอ้นี่มากนะเหมือนแบบ
อืม
บอยอะ
บอยบอย
มีเมียสองคน มีเมียสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงถามกูยัง เก่งจัดเลย เดี๋ยวยัดอะ
อุ๊ย
เอ้ยโอ้โหเชี่ยสปิริตจัด
ผิว ปีนไปปีนไป
ที่บ้านเนี่ยเราเราเคยเก็บไปเก็บกระป๋อมเก็บอะไร
เจ็บเจ็บไอ้ไอ้ไอ้โบไปโบ
อุ้ยเฮียอะไรเนี่ย
ตรงนี้เลยเหรอ
เออ
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
กลัวความสูงเขาด้วย
ระวังตูดด้วยนะลูก
โอ้นี่มึงกลัวความสูงเหรอ
อย่าเข้ารูตูดแม่
โอ้เชี่ยสูงเหมือนกันนะ
สูงดิ
เนี่ยแล้วก็เอาขาห้อยสองข้าง
เฮียโบไหวเปล่า
โอ้ยเนี่ยมันจะพิงกับอะไรอ่ะ
แล้วอยู่อย่างไกลอะเรา
ไม่รู้ว่าอยากลองหัดกัน
ฝากถือหน่อยดิเอารองเท้ามาให้ข้างรองเท้ามาให้ข้างเลย
น้องทางซ้ายเอาเปล่า
โยนมาอีกข้างหนึง
ข้างไหน
ข้างข้างซ้ายน้อง
เคยเคยเล่นเกมไหมนี่ปะไอหมาแมวปลากระดูกอะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ไม่เท่เลย
ให้โยนรองเท้าให้ข้างของนู่น
ไอ้เหี้ยภาพกว้างคือทำเหี้ยอะไรกันไม่รู้ เย็ดโดซินโดเรลล่าไปอีก
ไหลเรื่องไหล เออน้องดึงได้โอเค
ไอสัตว์ทำไมอ่ะ เฮีย
พี่ชิดบอก
สองเมตรเอง
ไม่ใช่
เคยเห็นพวก free running มาลงมาแล้วเขาม้วนหน้า
อุ้ยแต่อุ้ยอันนี้เหมือนจะล่วงเลยอย่าพึ่งดิ อุ้ยทำไงอ่ะ
เฮ้ยท่านี้เลยพี่
เออท่านี้เลยท่านี้เลย
พี่ลิดรับน้องฝั่งนู้นใช่ไหม
อ่าอันนี้นั่นแหละเท่มองไว้
เมื่อกี้เลย
อ่า
ได้
แล้วก่อนเราถ่ายกันเราจะบอกครับว่าอันนี้เราเปิด F เท่านั้นอันนี้เราเท่านี้ อันนี้ฝากให้คนดูคลิปเนี้ยฝากบอกหน่อยว่าอยากให้บอกแบบเก่าหรือไม่ต้องบอก
ไม่ต้องเลย
อ๋อไม่ต้องบอกนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าการบอกไปมันมันแต่ละคนมันใช้ไม่เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ อยู่ที่ skill อย่างเงี้ย
อืมอย่างกูเนี่ยกูวัดแสงมาใช่ไหม เนี่ยให้ใช้ เอฟ แปด ในกรณีที่กูจะใช้ speed shutter สมมติกูใช้กูใช้ห้าร้อย ให้ใช้ เอฟ แปด
อืม
แต่กูใช้อ่ะกูใช้ ห้าจุดหก
อืม
แล้วบางทีใช้ สี่ แล้วก็ไปทด
อืม
speed shutter เอามันมันเลยพูดยากอ่ะแสงตรงคนเรามันตรงไม่เหมือนกันอ่ะ
อ่าใช่ มัน แปรเปลี่ยนตาม
อืม
การใช้งานประยุกต์ประยุกต์
เออเออออยห้าละ
จริงเหรอ
เราพูดถึงกล้องนี้กัน
มันมันบอกว่า
บอกว่า
It's very you read some to run you for the shutter and the fat as of glass then give it the rest of the day and the fact that the cap lens is there you just run and then the film is stuck at a mini you know
เดี๋ยวดูแปลแปลมา
okay okay
บอกว่าเป็นฟูจิฟิล์ม Instax Mini
อืม
อ่าก็เมื่อกี้ที่พี่แบบว่าหาข้อมูลใช่ปะไอ้ที่ที่แบบสงสัยเออฝามันคือไอ้เป็นที่
ฝา รีโมทเซลฟี่
capture ใช่
ฝามันมีช่องใส่ถ่าน
ใช่นี่เขาบอกว่า รีโมทคอนโทรลที่ฝาเลนส์ฝาปิด
นะ
อืม
เลนส์มีปุ่มกดถ่ายรูปเพื่อการถ่ายเซลฟี่และภาพหมู่สะดวกที่สุด
อืมอันนี้กดชัตเตอร์ได้เลยอันนี้คือตั้งเวลาอืม
อืมมีรูรับแสงกว้าง สี่จุดห้า ทำให้ประสิทธิภาพในการถ่ายในที่แสงน้อยออกมาอย่างยอดเยี่ยม
ก็คือ f stop ที่กว้างสุดคือ สี่จุดห้า
อืม
แปลไทยเป็นไทย
<laughs> เข้าใกล้ได้สูงสุด สิบ เซนติเมตร
เพราะถ้ามากกว่านั้นแม่งกัด
อ่าเอา
หมาเหรอ
กล้อง
ระบบชัตเตอร์อัตโนมัติ
ระบบชัตเตอร์อัตโนมัติ
ไม่ต้องแปลในเรื่อง
อ๋อ
เขาบอกว่าเลนส์มันเป็นเลนส์แก้ว มีมุมกว้างเทียบเท่า
อืม
ยี่สิบเอ็ด มิล
ข้อดีของโพลารอยด์กล้อง toy ส่วนใหญ่จะเป็นเลนส์พลาสติก
อืม
ความคมใส มันจะไม่ชัดอืมคมใสก็คือแต่ว่าเป็นเลนส์แก้วมันความใสมันจะเกิดความคมชัดมากกว่า
อืม อยู่ๆพี่ก็ดูมีความรู้ขึ้นมาทันทีเลย
กูเราต้องรีบให้พูดให้จบเพราะว่ามันมีคนบางคนไม่มีซีนแล้วรู้สึกเหงาเว้ย
เย็นเย็นเย็น
<laughs>
เขาบอกว่ามีแผ่นเจลสีถ่ายกับแฟลชสร้างสีสัน
แฟลชมันจะออกตรงนี้ใช่ไหม
ให้แปลกใหม่
อ่ะแล้วไหน
เออ
มันก็จะมีมันก็จะมีเจลสีเอาไว้ให้แปะแฟลชเนี่ยแต่กูไม่รู้ว่ามันมันแปะตรงไหนมันไม่เห็นมีคลิปมันไม่มีคลิปล็อก
เจลสี
ในภาพตัวอย่างมันจะเป็นประมาณนี้
และที่สำคัญฟังก์ชันพิเศษของมันก็คือเป็นสายสะพายที่เนี่ยฮะ คือคุณซื้อไปให้พระเนี่ยก็สามารถบิณฑบาตได้เลยอ่าเนี่ย
ไม่ใช่ หมายถึงว่าสะพายแล้วพอแต่งตัวแฟชั่นมันก็จะไม่หลุดโทนอะไรอย่างงี้เปล่า
มึง อ่ะเล่าประวัติให้ฟังพระสมัยก่อนอ่ะพวกเกจิอ่ะเขาต้อง อ่าถ่ายรูปเป็นรูปขึ้นมาให้คนไปบูชาถูกไหม
อืม
เด็กวัดอ่ะเขาใช้กล้องโพลารอยด์กันเขาตามถ่ายหลวงพ่อตาม
อืม
moment ต่างๆใช่ไหมแล้วทีเนี้ยวิธีการอ่ะคือบางคนเขาเห็นสายสะพายที่เป็นสีปกติอ่ะเขาจะรู้สึกว่าไม่ได้มันมันไม่
อืม อืม
work โลโมเลยออกรุ่นนี้มาเพื่อให้ตามถ่ายเกจิ ตัวเนี้ยประวัติของมันคือตามถ่ายเกจิสมเด็จพระจารย์โตหลวงปู่โตหลายๆองค์เนี่ยหลายๆหลายๆรูปที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ควรบูชาเนี่ย
อ่ะตัวนี้เลย
เนี่ยกล้องตัวเนี้ยไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเขาเลย
คิดว่า
เหลืองประกบเหลือง
หลบแล้ว อ่ะแค่นี้เหรอ
อ่า ใช่ทีนี้ก็กดได้เลย
แล้วก็ลงเลยเหรอ ปึ๊กงี้เหรอ
กดอ่าอ่า
ได้เหรอ
แล้วตอนนี้นะครับผมเราเข้าสู่รายการ Training Day นะฮะ
อ่าฮะ
สำหรับ อี พี นี้เราจะพบกับตากล้องสาวสวยและนางแบบสุดสวยของเรานะครับ
เยี่ย ป๊าบออกมาแล้วนะ
มาดูกันครับเรามาลุ้นกัน นี่การออกขึ้นมา โพลารอยด์เนี่ยเขาบอกว่า
เขาบอกมันต้องสะบัดจริงปะเกี่ยวปะ
ไม่เกี่ยว
ไหน
อืมมันเป็นเรื่องของ timing ของน้ำยาของมันเองแต่ละอันมันก็จะ แล้วบางยี่ห้อก็เร็วบางยี่ห้อก็ช้า
หนูว่ามันเริ่มมาจากนี้เว้ยมันมีคนถ่ายโพลารอยด์คนหนึ่งที่เก่งมากแล้วเป็นอาจารย์
ชื่อว่า
อองซูลิกุตุมตะ
อ่าแล้วไงต่อ
อ่ะ แล้วนี่เขาถ่ายออกมาแล้วแล้ววันนั้นมันเป็นอากาศร้อนแล้วเขาก็ยืนสะบัด
อืม อืม
เมื่อไหร่จะได้สักที
คนอื่นมาเห็น
อืม
มาเรียนรู้มาเรียนรู้จากพี่แวน
อืม
แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
ศึกษาศึกษา
คนอื่นดันเข้าใจว่ามันต้องสะบัด
อ่าเขาร้อน
กูว่าแบบนั้น
ฟังฟังใหญ่ฟัง เดี๋ยวลองระยะเดียวกันดิเออแต่ว่าองศาแล้วแต่ความชอบของคน
อืมมีแค่สามรูปที่ถ่าย
เออทำไมของมีวงวงด้วย ทำไมของออยมีวงวง
อืม
อันนี้ก็มีหน่อยหน่อย
หมอก็มี อ๋อ
พี่เด็กก็มีหน่อย
อ๋อเออ
นี่คือผู้ช่วยช่างภาพ
เนี่ย แต่แต่มุมเหลี่ยมเอาเลยเลือกเอา
นี่ ดู skill ดูท่าซะก่อน อ่า
อ่า
สอง
มันคือระยะเลนส์ที่มันถูกวางเป็น portrait ได้แต่มันคือระยะโฟกัสเว้ยก็คือถ้าเป็นถ่ายวายเนี่ยมันก็คือหนึ่งเมตรถอยมึงต้องถอยมาหนึ่งเมตรนะส่วนที่เหลือมึงถอยไปให้ไกลเท่าไหร่ก็ได้ infinity ตรงนี้ชัด
subject
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นตรงเนี้ย portrait กูให้มึงยืนได้กับกับแบบไม่เกินไม่เกินไอโบยืนนี่ไม่เกินอ่า สามสิบเซน
อืม
อือฮึ
อืม ศูนย์จุดสามเมตรคือเท่าไหร่
เฮ้ย
สามสิบเซน
ใช่
สามสิบเซนประมาณเนี้ยมองในเลนนี่
อุ้ยมาแล้ว ใช่ มันคือระยะโฟกัส หน้าเออใช่
อืมแต่ทีเนี้ยพี่คิดว่านะไอ้ขอบเนี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยกำลังสันนิษฐานว่ากล้องที่เขาให้มาถ่ายเนี่ยเลนส์น่าจะเคลื่อน
อ่า
อืมหรือเปล่าเนี่ยดูดิ
หรือมันเป็นเอฟเฟกต์ของโลโมวะพี่เป็นไปได้
ป่าพวกเรา
เออ
ปะ
ก็เป็นไปได้
พวกเรามีพลังงานบางอย่างนี่ดูแวนนี่
หนึ่งสอง
ผมสั่นเชียว ใช้แรงทั้งหมดที่มี
ไม่ไม่
น่ารักน่ารัก
ไม่เกี่ยว
ไม่ถูก
น่ารักเลย โอ้ฝนตกฝนตก
ไอโบไอโบแว่นมาตรงนี้ปิดให้เลย
โอ้โหลุยฝนอีกเป็นไงสู้สุดๆ เขากำลังทำอะไรกันอยู่นะ ฝนก็กำลังมา เมฆก็ครึ้ม
หนึ่งสองสาม ทีนี้เอายืนเฉยๆเอาหมวกเอาหมวกมาใส่ หมวกไปไหน
อยู่บนหัวพี่อะค่ะ
อ่ะ เอาหนึ่งสอง เอาเอาอะไรก็นับแล้วอ่ะก็ทำไม่ทันดิ เฮ้ยนี่สวยว่ะ
ถ่ายท่ามกลางสายฝนนะ โอ้โหเมฆกำลังมาเขาก็ยังไม่ถอย คือเป็นช่างภาพที่มีสปิริตมากๆการที่ฝนมาแล้วก็ยังถ่ายไม่มีแดดก็ยังถ่ายนะครับผม
มันคุยกับตัวเองแล้วเว้ย
จริงๆเรื่องพวกเนี้ยกูกูเขาเนี่ยบอกว่า gogogoal ไปไหนพายุแม่งเข้าใช่ป่ะแต่มุมกูชอบนะหลังจากนี้แต่ก่อนกูพอเป็นเงี้ยวิ่งหนีเข้าเลยใช่ป่ะ
เออ
ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นเราไม่รู้ว่าเราจะได้ background แบบเนี้ย
เออ
อีกครั้งเมื่อไหร่
เออไม่ไม่แต่พี่ออยอะ
อ๋อคันคันคัน
<laughs>
มันไม่ได้แคร์เสื้อขนาดนั้น
ปล่อยปล่อยผมยุ่งได้เลย
ฝนก็เริ่มลงขึ้นเรื่อยๆนะฮะสปิริตของการเป็นช่างภาพของพี่เราก็ยังไม่หยุดนะครับผมโอ้ยเขาเริ่มวิ่งกันแล้วนะฮะวิ่งกันแล้วโอ้วิ่งหนีฝนกันแล้ว
Run.
อ่าฮะโอ้โห พี่ๆของเราก็ยังไม่สนใจนะก็ยังเดินเป็นนางแบบนายแบบตากฝนเล่น เอ็ม วี อยู่นะยังไม่หยุดวิ่งอีกโอ้โหเดินเป็นจงกรมยังยังถ่ายอยู่ โอ้โห สปิริตสุดๆและนี่เนี่ยก็คือ gogogoal นะครับรายการถ่ายรูปที่แม้แต่กระทั่งฝนน่ะก็ไม่สามารถหยุดการถ่ายรูปของเขาได้ เขาก็ยังถ่ายอยู่โอ้โหฝนมันเทลงมา วิ่งแล้วพี่วิ่งแล้วโอ้เขายังยังยังพี่หลิดก็ยังถ่ายอยู่พี่หลิดก็ยังถ่ายอยู่ยังไม่หยุดนะโห ฝน ฝน ฝนก็ทำอะไรเขาไม่ได้ฝนก็ทำอะไรเขาไม่ได้
โอ้โห
ปิดคลิปปิดคลิป
อากาศตอนนี้นะครับที่ปากช่องมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับ แล้วก็อุณหภูมิตอนนี้ลดลงมาเหลือ ยี่สิบหก องศานะครับสำหรับการพยากรณ์ การพยาการพยากรณ์อากาศในวันนี้
โอ้หนักหนักสาดสาด
อะไรอะไร
กล้องกล้อง
กล้องพวกนี้มันกันน้ำไม่รู้เหรอ
เอาเราจริงไหมเนี่ย
มึงมึงลองแย่ไปดิ มาสำหรับวันนี้นะครับผมเราขอบคุณนะสำหรับคนที่ สำหรับคนที่เขาอ่าให้เรารีวิวอะไรพวกนี้จริงๆแล้วพวกนี้เราเราไม่ได้รีวิวจนละเอียดมากนักเพราะรู้สึกว่าไม่อยากให้เป็นการเชิญชวนในการซื้อขายกันจนเกินไปเพราะรู้สึกว่ากล้องพวกนี้มันก็มีราคาใช่ป่ะดีไม่ดีอยู่ที่รสนิยมของคุณคุณไปตามซื้อเอาเองได้สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเป็นกล้องที่ค่อนข้างตอบโจทย์คนที่ถ่ายรูปจริงจังในรูปแบบโพลารอยด์นะแต่ว่าผมก็เจอปัญหาตรงที่ว่าอ่ามันมีวงกลมเกิดขึ้นอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่กล้องของเขาหรือเป็นที่อะไรเพราะเราไม่เคยใช้นะก็ถือว่าจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับรีวิวตรงไปตรงมาขอโทษด้วยครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดทางโลโมสามารถอ่า
อ่ะ
ขอบคุณแล้วกันครับ